จ้า วันนี้พรทิพย์ก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปเดินเล่น ที่บ้านปู่ กันเนาะ น้ำทิพย์กับพ่อก็อยู่ทางนู้นเนี่ย ก็เดินไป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  เดินไปเรื่อยๆบ้านปู่ก็อยู่แถวๆนี้ แหละ เดินไปเดินไป น้ำทิพย์
ดีจ้านะลูก ดีจ้า อันนี้พา ลูกสาวเลาะเดินเล่นแต่เช้าครับพี่น้อง ไปบ้านปู่บ้านย่ากัน
แต่พ่อก็ไม่ต้องทำหน้าดื้อให้เป็นอย่างนั้นหรอกใช่ไหม หน้าบูดอ่ะ
ไอ้หน้าปู่มันดื้อ สุขสวัสดิ์ยาเนี่ยลูกสวัสดิ์ยาลูก
บ้านยายอยู่นู่นเนี่ย
สวัสดิ์สักเล็ก
นี่แค่บ้านของพรทิพย์ ทุกวันก็จะเดินมาเล่นแถวๆนี้ เนาะ เดินเดินเดินน้ำทิพย์ น้ำทิพย์โชว์กล้องหน่อยเด้อ ฮันแน่ <laughs> เป็นเด็กดีนะ หนูน้ำทิพย์ที่เป็นเด็กดีจริงเลย เดินไป อันนี้ก็บ้านย่านะถึงแล้ว บ้านปู่บ้านย่านะ ถึงแล้ว
ไป นู่นไปถ่ายมะละกออะไรนู่น เดินเลาะชมวิวนู่นมะละกอมะละกอถนนถ่ายให้ คุณพ่อคุณแม่ได้ดู ก็จะนั่งอยู่นี่กับน้ำทิพย์
ไม่เป็นไร วันนี้ก็จะไป
ให้กันที่ละก่อน วิดีโอถ่าย ว่าโพสต์ถ่ายอยู่ว่า
อันนี้ก็ต้นมะละกอของ ย่าเนาะ นี่ก็จะต้นประมาณนี้เลย หลายต้นมากเลย ทางนู้นก็มี แต่ทางนู้นลูกใหญ่กว่า นี้เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพริก ปู่ก็ ปลูกเพื่อเอาไปทำอาหารเนาะ เป็นพริกจริงๆนะ มีพริก นี่เป็นพริกเลย ส่วนรอบๆก็จะเป็นพวกดอกไม้ อะไรต่างๆเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบต้นกล้วย ตรงนั้นก็จะเป็นมะละกอด้วย มะละกอที่ยังไม่ได้สุกเนาะ ก็จะมีแต่พริก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พริกสีเขียวอย่างนี้เนาะ เขียวอย่างนี้ แต่บางอันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ บางอันก็จะเป็นสีส้มๆอย่างนี้ แดงๆก็อย่างนี้เลย ที่บอกที่มันมีดอกไม้ก็เป็นอันนี้เลย นี่ ดอกไม้เต็มไปหมดระหว่างทางก็จะมีดอกไม้ ลอยนวลแล้วก็มีต้นมะละกอ เอ้ย ตรงนั้นมี ต้นกล้วยเล็ก ต้นกล้วยแบบเล็ก มันเล็กๆอย่างนี้เลย ไม่รู้นะ นี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเล็กจิ๋วขนาดนี้ ตรงนั้นก็จะมีดอกไม้แล้วก็มีต้นมะละกอ ส่วนตรงนู้นก็มีต้นน้ำทิพย์ มีต้นน้ำทิพย์ไว้ด้วย แล้วก็มีดอกไม้ สวยๆ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็มี ต้นกล้วยเนาะ ระหว่างทางก็จะมีต้นกล้วย แล้วก็มีมะละกอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้างบ้านของ บ้านปู่บ้านย่าเนาะทุกคน นี่ ก็จะมีพวก รางแล้วก็มีแคร่ เอาไว้นั่งเนาะ แล้วก็มีมะละกอไม่รู้เอามาทำไม ลูกใหญ่เชียว ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเนาะก็จะมีแต่มะละกอ เพราะว่าปู่กับย่าชอบกินมะละกอมาก เลยนะทุกคน เราก็จะอ้อมมาฝั่งนี้ค่ะฝั่งนั้นไม่รู้ มีแต่มะละกอ เต็มไปหมด ตรงนี้ก็เป็นมะละกอแล้วก็มีสายยาง แล้วก็มี กระมัง แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในด้วย ฝั่งนี้ก็จะมีแต่ ที่เบาะนั่ง ฝั่งนั้นก็จะเป็นที่ปลูกมัน เยอะๆมีรถ แล้วก็มีขวดน้ำไฟด้วย นี่รอบๆเนาะ นี่ก็เป็นรถปู่ที่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ทำไมก็ไม่รู้ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นน้ำทิพย์นะทุกคน ก็จะเป็น ต้นที่ปู่เนี่ยปลูกขึ้นมา
เบิ่งกล้องพุ่นแหล้วลูกใจมันแน่เบิ่งกล้องเบิ่งหนองก็เบิ่งในกล่องในโทรศัพท์
ใครกันเนาะ นี่ฮะ นี่ เด็กน้อยตัวน้อยๆแล้วก็ขี้ดื้อด้วย
ตัวน้อยแหละให้ตัวใหญ่ นี่อะไรตุจ้าเร็วตุจ้าเร็วตุจ้าคุณพ่อคุณแม่เร็ว
สวัสดีนายด้วย
สวัสดีจ้าดิลูก
สวัสดีมาดูมือ
นั่นแหละตุจ้า
ทุจ้า เก่งนะหนูเก่ง
ตุจ้าเร็วเร็วเร็วตุจ้าเร็วตุจ้าน้องใส่กล่องน้ำเบื่อน้ำผี ตุจ้าเด้น้องตุจ้า
ก้มหัวด้วยด้วยก้มหัวด้วย ก้มหัว
ตุจ้าเก่งเลยทุเก่งได้เก่งแล้วตุจ้าเทศกล่องน้ำเบื่อน้ำเบื่อ ตุจ้าสวย
ก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยก้ม
โอ้
<laughs> ตอนนี้น้ำทิพย์ก็จะใกล้ก้าวเรือแล้ว น้ำทิพย์หนูอย่าแบบอย่างนี้ได้ไหมฮะหนูเป็นเด็กดีนะเนี่ยมาทำอย่างนี้
ดี
บอกเลยนะว่าสีน้องขาวกับสีพ่อมาก นี่
โอ้วันนี้ พี่พรทิพย์ ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านย่าและก็บรรยากาศ แสงอาทิตย์สวยๆให้พี่คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันยาวพ่อบอกเลยพี่
แสบตา
เห็นบ่เดออกมาแขนเจ้าเดออกมานานไปโอ้ป่าผมเป็นตะเบิงดอก
เนี่ย
บ่นิ่งเอาทายไปนั่นอย่าอวยมานั่งเร็วแท้ ทูนทายไป อ๋อมันจะจีจังวะ นั่งอย่าเข่าไก่ นั่งไป โทนไปเลาะตรงสวนหมอกสวนมันบรรยายไปบ้านกัน โทน เพิ่งผ่ามันดูงามมาเบิ่งมาถ่ายมันเห็นเบิดตก ถ่ายดีๆงามตั้งไป บรรยายไป
สวนมันที่สวยงาม สวนมันก็จะเป็นของ อาบัว เป็น อามายิบนะ เป็นญาติด้วย
ไปย่างไปเฮือนแล้วผลก็เลาะมาถึง ส้มสวนมันส้มหยังเห็นหยังก็ว่าไปบรรยายไป
ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้าน
อย่าให้กล้องมันเตียงกล้องมันเตียงตรงตลอด
เป็นบ้านของ
เตียงหยัง
เพื่อนพันธิเอนะคะคือองุ่นเนาะเขาชื่อองุ่นเป็น ญาติเนาะเป็นญาติก็เป็นเพื่อนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกหญ้า เปียกๆอันหนึ่งเนาะ เขาก็จะเลาะไป ทางบ้าน องุ่นเนาะ ไปดูรอบๆบ้านองุ่นด้วย ไม่รู้ตอนนี้ องุ่นน่าจะอยู่ในห้องนอน นอนอยู่ หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า มันก็แบบ ก็ไม่มีใครอยู่ข้างนอก แปลว่าองุ่นก็อยู่ข้างใน ทีนี้ อย่าไปมุมติดขา <laughs> ฝั่งโน้นก็จะเป็น พวก ฝรั่งเนาะฝรั่ง เป็นฝรั่ง เน่าแล้วก็ฝรั่งที่ไม่เน่าเนาะฝรั่งสุกอะไรแบบเนี้ย ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านเนาะ บ้าน องุ่นเนาะ ได้ยินเสียงอะไรไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้เนาะ ต้นไม้สวยๆ มีบ่อนั่งเอาไว้นั่งด้วย เราได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงมีคนเล่น ของเล่นอยู่ในบ้าน ก็จะเป็นองุ่น องุ่นน่าจะ ตื่นแล้ว ก็จะเป็นรอบๆบ้านแล้วก็จะมีพวกต้นไม้ดอกนั่ง เสียงอะไร นี่ก็ไม่รู้ รอบๆก็จะมีพวกต้นไม้สวนมันเนาะ มีเบาะนั่ง มีน้ำ เนาะมีต้นไม้ มีดอกมะลิด้วย ไม่รู้ว่าเป็นดอกมะลิจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันคล้ายๆเนาะ ก็จะเป็นรอบๆเนาะ เราไปดูฝั่งตรงนั้นกันทำไมมันมีที่ว่าง ก็จะมี รถเนาะ เป็นรถอย่างนี้เลย ก็จะเป็นพวกหน้าตา เสื้อผ้าแล้วก็มี ต้นไม้แถวๆนี้ ค่ะ ก็จะเป็นรถเนาะ เป็นรถเบาะนั่ง แล้วก็มีเสื้อผ้าเต็มไปหมด ก็จะไปบ้านย่าแล้วนะทุกคน ขอเรียก มันจะเป็นสวนมันรอบๆนี่เลย ระหว่างทางก็จะมีสวนมันขึ้นนะทุกคน พ่อแม่พี่น้องก็ อย่าลืมติดตามช่องคุณพ่อหนูด้วยนะ ก็ดูไปรอบๆเลย นี่มาถึงละ บ้านองุ่นกับ บ้านปู่บ้านย่าเนี่ยก็จะอยู่ติดกันเนาะ บ้านไปก็ด้วยแต่ว่าจะไกลอยู่นิดนึง มีหมา ด้วย
กล้องนะมันอันนั้น
หนูกลัว หนูกลัวหมา
<coughs> ลงคลิปที่ลูก ถ่ายหอดที่หอดได้แหละ
ถึง16 นาที แล้ว พระอาทิตย์ส่องแสง
นั่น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 กล้องอย่าเจออย่าให้มันเอียงให้มันตรงตลอดแล้วก็ลอยซ้าย
เขาบ่ได้เนาะ
เดินยัง
โอ้
ไปถ่ายมาถ่ายนั้น
เฮ้
น่ะ ยายบ่ลูกยายนะเป็นมักเป็นนักแอว
สวัสดีเจ้าหมา
เพื่อจะเฮาอยู่กับผู้บ่ได้พาเวียนพาใหญ่
หมาหนี
ใช่ฮะ
ไม่เป็นไรดีกว่าไหนตัวนี้ สวัสดี สวัสดี นายชื่ออะไรเหรอ
ดูไปบัดที่เขาคือเขาก็บ่ทันดอก
บู อ๋อชื่อบูเหรอ
ขนาดบ่ดู
บูบู
เก่ง
อ๋อบูบู ไม่ชื่อ เอ้า มันชื่ออะไรเรา ชื่อบาบู อ๋อบาบู
ไปขาไป
มีหมาสองตัวจะเล่นกัน แต่ตัวนี้ยังเป็นอะไร
เขาว่า เขาไว้เว้ยยังไงไปทางใดเป็น เออลูกเองมาเฮ็ดเองแหละมันสิไปอยู่บ่นี่มันช่วยแหละ
ฉันชอบเธอ ตัวนี้
ไปลงคลิปซะลูก
<laughs>
ทุจ้าเลย ทุจ้าให้พี่ลงคลิปแล้วคลิปนี้
ไม่จ้าเร็วพี่จะลงกีฬาด้วย
ทุจ้านี่ลูก
จ้า
โอ้มองกล้อง มองแต่ยา อาทิตย์นู่นนู่นนู่น อาทิตย์จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องคุณพ่อหนูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องคุณแม่หนูด้วยนะคะคลิปนี้ขอจบกันแค่นี้นะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย